อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยครับ อัปเดตล่าสุดตอนนี้ท่วมวิทแห้งแล้วครับ ตกทั้งคืนทั้งวัน ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดตกนะฮะ โอ้วันนี้ถ้าไม่หยุดตก แย่ตอนเย็นต้องวิทย์อีกรอบครับ พอวิทย์แห้งไปรอบแล้วนี่ก็จังไว้แล้วครับ มานอนพัก ได้งีบไม่ไหวอะหนาว ตกมาคืนนี้ทั้งคืน หยุดหยุดตกตกหยุดหยุดตกตก เช้าวิทย์แห้ง ตกแรงช่วงสิบโมงครึ่งครับ เอฟ ซี เอาสัก ท่วม ต้องวิทย์กลางฝนนะฮะ ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ไปตกเครื่องวิทย์ ตอนนี้แห้งก็น้ำหลังบ้านก็ยังไม่แห้งฮะ รอท่อมันเล็กรอไหลลง ตอนนี้ก็เต็มตรงท่อวิทย์น้ำครับ เดี๋ยวเย็นๆวิทย์อีกรอบ นะครับ ตกดีไม่เข้าที่ถุนนะ โอ้ถ้าวันนี้ไม่หยุดไม่มีแดดแย่แน่ๆเลยค้าขาย ขนาดต้นเดือนยังขายไม่ค่อยดีแล้วครับ ต้องทำใจฮะหน้าฝนค้าขาย ทุกคนก็บ่นเงี้ยฮะของก็แพง ขายก็ไม่ดี หน้าฝนเช้าตกเย็นตกคืนตก ตกมาตลอด <coughs> นะฮะอัปเดตล่าสุดที่ดูว่าเนี่ยฝนยังแฉะแฉะไปปล่อยนะฮะ บางทีก็หนักบางทีก็เบาครับ <coughs> หนักหนักเบาๆพวกนี้ลุงพลไปศาล ส่งกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ ลุง สู้ๆครับ คนดีพระคุ้มครอง เขานัดก็ต้องไปครับ ไปตามนัดเราไม่มีอะไรก็ ไปเขานัดวันไหนก็ต้องไปวันนั้นนะลุงนะส่งกำลังใจไป ให้ครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านส่งกำลังใจให้ลุงด้วยนะฮะวันพรุ่งนี้วันอังคาร นะวันที่เก้า ลุงจะไปศาล ผมอยู่ที่นี่ก็ส่งกำลังใจให้ทุกวันนะครับ ไม่รู้จะมีโอกาส ได้ไปหาลุงหรือเปล่า ถ้ามีโอกาสผมจะไปครับ จะเอาหมูไปเลี้ยง ยูทูบเบอร์กับลุงพลป้าแตนด้วยครับ กับพวกปู่พวกอะไรฮะ เนี่ยฮะตกแรงมาเลยครับฝน ลุงพลสู้ๆนะครับส่งกำลังใจไปให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็ส่งกำลังใจให้ลุงด้วยนะฮะฝากไว้ด้วยครับ สองปีกว่าแล้วฮะ เรื่องก็ยังไม่สิ้นสุดยังไม่อะไรครับ ส่งกำลังใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมก็ติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แรกแล้วครับ เรื่องไม่น่าเป็นเรื่องก็เป็นเรื่องแล้ว ดูดูไปแล้วโอ้ อะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ หลายเรื่องหลายตอนหลายอย่าง สู้ต่อไปเดินหน้าต่อไปครับลุงไม่ต้องกลัว เราไม่ผิดสักอย่าง เดินหน้าอย่างเดียว ตกแรงแล้วครับ วันนี้ไม่รู้จะเป็นไงมั่งเลยครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ไงๆตอนเย็นก็ต้องวิทย์อีกรอบครับเนี่ยตกแรงมาแล้วครับ ฟังเสียงฝนดูได้เลยครับ นี่มันตกเงี้ยตกแรงแล้วก็หยุดแล้วก็ปล่อยๆแล้วก็ตก หลังบ้านไม่แห้ง รถผมมาจอด รถหลานก็จอดไว้นี่ฮะไปไหนไม่ได้เฉอะแฉะ นะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะฮะอัปเดตล่าสุดให้ดู ยามบ่ายบ่ายโมงแล้ว ตกทั้งคืนทั้งวันนี้ตายตายแน่ๆครับ นะ สวัสดีฮะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบาย